C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูล ในรายการ Living Life ในวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ เจ็ด ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงเจ็ด
ข้าพเจ้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ แล้วไฉนพวกท่านจะกล่าวกับข้าพเจ้าว่า จงหนีไปที่ภูเขาอย่างนก เพราะนี่แน่ คนอธรรมโก่งธนู และเอาลูกธนูพาดสายไว้แล้ว เพื่อจะยิงในความมืด ให้ถูกคนใจเที่ยงธรรม ถ้ารากฐานถูกทำลายเสียแล้ว คนชอบธรรมจะทำอะไรได้ พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ พระที่นั่งของพระยาเวห์อยู่บนฟ้าสวรรค์ พระเนตรของพระองค์มอง และทดสอบมนุษย์ทั้งหลาย พระยาเวห์ทรงทดสอบทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม และพระองค์ทรงเกลียดชังผู้ที่รักความรุนแรง พระองค์ทรงเทถ่านเพลิง และไฟกำมะถันใส่คนอธรรม ลมที่แผดเผาจะเป็นส่วนที่เขาได้รับ เพราะพระยาเวห์ทรงชอบธรรม จึงทรงรักกิจการที่ชอบธรรม คนเที่ยงตรงจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์
ประโยคสำคัญนี้อยู่ในข้อที่หนึ่งนะครับพูดว่าข้าพเจ้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ แล้วทำไมพวกท่านมาบอกข้าพเจ้าว่า จงหนีไปที่ภูเขาอย่างนก คำนี้เนี่ยหลังจากที่เรามาดูดูเนี่ยก็คือเหตุผลว่าคุณต้องหนีไปไปที่ภูเขา หนีไปแบบนกเลยหนีไปอย่างรวดเร็วหนีไปอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่าเนี่ยธนูกำลังโก่งขึ้นมานะสายธนูก็ ถูกดึงเต็มที่ แล้วก็มันจะยิงเข้ามาเนี่ยนะอะไรเงี้ยนะรวมทั้งรากฐานก็ถูกทำลายเสียแล้วคือคุณไม่มีรากฐานอะไรให้ยึดแล้วหนีไปที่ภูเขาซะ คำพูดนี้กำลังพูดกับผู้เขียนซึ่งพูดซึ่งมั่นใจว่าฉันลี้ภัยในพระเจ้าทำไมฉันต้องเชื่อคุณ นี่นี่คือสิ่งที่ผู้เขียนพูดถึงว่าฉันลี้ภัยในพระเจ้าอยู่แล้วทำไมฉันต้องเชื่อคุณ แล้วผู้เขียนก็เริ่มอธิบายต่อในข้อที่สี่ลงมาว่าฉันลี้ภัยในพระเจ้าเนี่ยมันดียังไงมันมั่นคงยังไงแล้วเขาสรุปด้วยในข้อที่ สุดท้ายข้อที่เจ็ดพระยาเวห์ทรงชอบธรรม จึงทรงรักกิจการที่ชอบธรรม คนเที่ยงตรง จะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ คนจะเที่ยงตรงได้มันสำคัญกับข้อหนึ่งนะครับก็คือลี้ภัยในพระยาเวห์ คำว่าลี้ภัยในพระยาเวห์เนี่ยถ้าพูดถึง concept หรือเอ่อความขอโทษที คำว่าลี้ภัยในพระยาเวห์ ความหมายของมันนะครับมีสองส่วนนะครับ คือ เชื่อฟัง แล้วก็เชื่อวางใจ แน่นอนเวลาเราพูดถึงลี้ภัย คำว่าเชื่อวางใจมันมีความสำคัญมาก เช่นเราลี้ภัยเข้าไปอยู่ในเมืองนี้เพราะเราเชื่อวางใจว่าเมืองนี้จะปกป้องเราได้ เราลี้ภัยเข้าไปหาความช่วยเหลือคนบางคนเพราะเราเชื่อวางใจว่าคนคนนี้จะช่วยเราได้อันนั้นก็คือสิ่งที่พระยาเวห์ต้องการให้เราเชื่อแบบนั้นก็เหมือนกันก็คือให้เราเชื่อวางใจในพระองค์ เราต้องเชื่อวางใจในพระองค์ เพราะถ้าเราไม่เชื่อวางใจในพระองค์เราจะไปเชื่อวางใจในอย่างอื่นอย่างที่ผู้เขียนสดุดีเขียนไว้ว่า ฉันลี้ภัยในพระยาเวห์อยู่แล้วฉันเชื่อวางใจในพระยาเวห์อยู่แล้วทำไมคุณมาเรียกร้องให้ผมเชื่อวางใจในเงินที่มากขึ้น คุณมีเงินน้อยลงมันไม่ปลอดภัยเหรอ ถ้าฉันมีพระเจ้ามันก็ปลอดภัยทุกอย่าง ทำไมคุณเรียกร้องให้ผมไปเชื่อวางใจในคนที่มีตำแหน่ง ทำไมคุณเรียกร้องให้ผมไปเชื่อวางใจในความสำเร็จทำไมคุณเรียกร้องฉันเชื่อวางใจในการตอบโต้เอาคืนเพื่อมันจะไม่ทำกับฉันภายหลัง เข้าใจใช่ไหมครับคือหมายความว่าให้เชื่อวางใจในพระเจ้าในพระเจ้าเบ็ดเสร็จ ช่วยได้ทุกอย่าง เราไม่สามารถจะเอา จำนวนเงินที่มากขึ้นความสำเร็จที่โดดเด่นหรือสถานะคนบางคนที่ดูเหมือนมีอิทธิพลสูงมากมาแทนที่พระเจ้าได้ซึ่งนี่ก็คือนี่ก็คือนี่ก็คือเอ่อสิ่งที่ คู่กรณีของผู้เขียนกำลัง เกลี้ยกล่อมผู้เขียนว่าไม่ต้องไปวางใจพระเจ้าหรอก เพราะสถานการณ์มันร้ายแรงเกินไปพระเจ้าคงไม่ช่วยหรอกคุณรีบหนีไปซะเหมือนกับนกอะไปหาความเชื่อวางใจอย่างอื่นไปหาที่พึ่งอย่างอื่นเถอะ นะนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง มันต้องมีการเชื่อฟังการลี้ภัยนี่มันต้องมีการเชื่อฟังเพราะเวลาเราเข้าไปลี้ภัยในผู้ใดผู้หนึ่งมันมีกฎระเบียบที่นั่น เช่นคุณต้องอยู่ตรงนี้ คุณอย่าไปจุดไฟให้ศัตรูเห็นว่า เมืองเราอยู่ที่ไหนสิ่งสำคัญเราอยู่ที่ไหนคุณอย่าไปป้วนเปี้ยนแถวประตูประตูเมืองล่ะเดี๋ยวเขาทำหน้าที่ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องช่วยกันเตรียมเสบียงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย เงี้ยคุณต้องช่วยพวกเราในการจัดเรื่องอาวุธอะไรด้วยคือมันมีกฎระเบียบอยู่ นะเหมือนกัน เวลาเราเชื่อวางใจในพระเจ้ามันก็มีกฎระเบียบของพระเจ้าอยู่ ถ้าเราอยากลี้ภัยในพระเจ้า เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของพระเจ้า เช่นถ้าเขาทำชั่วมาถึงเราก็อย่าอย่าตอบแทนการชั่วโดยการชั่ว กฎระเบียบของพระเจ้าคือห้ามเราตอบแทน แล้วแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะพระเจ้าบอกให้พระองค์ตอบแทนพระองค์ตรัสว่า พระองค์จะตอบแทน การแก้แค้นเป็นของเรานี่คือกฎระเบียบของพระเจ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เราตอบแทน แต่พระองค์จะจัดการให้เรา แล้วเวลาพระเจ้าตอบแทนขอให้มั่นใจหนักหน่วงยิ่งกว่าเราทำอีก นะครับหรือเอ่อเวลาเราเจอคนเอาเปรียบเห็นแก่ตัว อย่างนี้นะพระเจ้าบอกให้เราว่าเราต้องมีน้ำใจ แจกจ่ายกว้างขวางอะไรแบบนี้ที่พระคัมภีร์สอนเราเนี่ย เชื่อวางใจ แล้วก็เชื่อฟังเป็นหัวใจสำคัญของคำว่าลี้ภัย ถ้าเราไม่ได้เชื่อวางใจพระองค์เราก็จะไปเชื่อวางใจในอย่างอื่น ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระองค์เราก็จะเชื่อหลักการของโลกนี้ซึ่งมีจำนวนมหาศาลเลยที่ไม่ใช่ หลักการของพระเจ้ายกตัวอย่างเช่นนะครับเช่น ถ้าแก ถ้าแกปล่อยให้มันข่มแกได้เรื่อยๆแกจะต่ำต้อยนะ ยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าสอนเราว่าความถ่อมใจนำหน้าเกียรติอย่างเงี้ย สำหรับคนข้างนอกไม่มีทางเห็น เห็นเกียรติใดๆที่จะเกิดขึ้นจากความถ่อมใจเลยนะครับพี่น้อง เพราะคำว่าถ่อมใจในคนข้างนอกแปลว่าเป็นเบี้ยล่าง เถียงไม่ได้ โดนประจำ แล้วอย่างเช่นเวลาเราถ่อมใจลงมาอย่างเงี้ย อ้าวไม่มีอยากกินกาแฟอ้าวฉันถ่อมไปซื้อให้แกก็ได้จริงๆฉันไม่จำเป็นต้องซื้อให้เลยหรือบางทีบางทีคนก็เห็นเราถ่อมมากบอกอ้าวเฮ้ยของตกแกช่วยเก็บให้หน่อยเฮ้ยห้องน้ำสกปรกแกไปล้างให้หน่อย มันมีเกียรติตรงไหนคนถ่อมใจเนี่ย แต่แต่พระเจ้าตรัสว่ากฎระเบียบของพระองค์ก็คือความถ่อมใจนำหน้าเกียรติเพราะว่าเกียรติเนี้ยมันเราไม่ได้จากมนุษย์พระเจ้าบอกว่าเกียรติเนี้ยมันจะมาจากพระเจ้า ใครยกตัวพระเจ้าจะกดคือพระเจ้าจะกดเขาเลย ส่วนใครถ่อมพระเจ้าจะยกเพราะฉะนั้นเกียรตินี้จึงไม่ได้เกียรติจากการที่มนุษย์ยกเราแต่เมื่อพระเจ้ายกเราใครก็เอาเราไม่ลง นี่คือการลี้ภัยในพระเจ้าการลี้ภัยในพระเจ้าหมายความว่าพึ่งพาการช่วยเหลือของพระเจ้าพึ่งพางานของพระเจ้าการลงมือของพระเจ้าไม่ใช่การลงมือของเราเพราะฉะนั้นเกียรติของเราจึงมาจากพระเจ้าไม่ใช่ไปดิ้นรนอย่างที่คนอื่นเขาพยายามจะดิ้นรนกัน นี่คือตัวอย่างของการเชื่อฟัง หรือมีอีกหลายตัวอย่างเช่น คุณอยากจะมีความมั่งมีใช่ไหม ก็แจกจ่ายสิอย่าขาดการถวายสิบลดสิซึ่งถ้าเป็นคนข้างนอกนี่นะเฮ้ยการเงินมันก็ตึงตัวกันขนาดนี้แจกจ่ายออกไปมันก็เหลือน้อยลงก็จริง ยิ่งถวายสิบลดตายละต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ได้ใช้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองมันก็ยิ่งน้อยลงก็จริงยิ่งออกไปมันก็น้อยลงอันนี้เป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ง่ายๆเลย ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราถ้าเราเลี้ยงเค้กวันเกิดกับเพื่อนเงี้ยนะซื้อเค้กก้อนหนึ่งมาแล้วก็ตัดแบ่งไปห้าชิ้นให้คนหนึ่งไปหนึ่งชิ้นก็เหลือสี่ชิ้นให้ไปหนึ่งชิ้นมันก็น้อยลงให้ไปห้าชิ้นมันก็ไม่เหลือเลยนี่เป็นคณิตศาสตร์ธรรมดามากเลย แต่เพราะว่าการลี้ภัยในพระเจ้ามีความหมายว่าให้พระเจ้าทำงานให้พระเจ้าช่วยให้พระเจ้าทำเพราะฉะนั้น ขนมปังห้าก้อนมันถึงได้เหลือสิบสองกระบุง คณิตศาสตร์ที่ไหนก็คิดไม่ได้แบบนี้ มนุษย์ที่ไหนก็ทำไม่ได้แบบนี้ เพราะนี่คืองานของพระเจ้า พระเจ้าทำ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลี้ภัยในพระเจ้าชีวิตของเราจะเที่ยงตรง ประโยคสุดท้ายคนเที่ยงตรง จะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ แต่การเที่ยงตรงของเราจะถูกทดสอบ เพราะจะมีถ้อยคำจำนวนมากบอกว่า จงหนีไปที่ภูเขาอย่างนก คำนี้มาเยอะเลยนะครับ อย่าไปไว้ใจพระเจ้าจริงก็จริงแต่ในสถานการณ์นี้ควรจะอย่างนี้อะไรอย่างนี้เยอะมากเลย ให้เราตอบด้วยคำนี้ครับ ฉันลี้ภัยในพระเจ้าอยู่แล้วทำไมคุณมาบอกฉันว่าต้องไปลี้ภัยในที่อื่น จริงๆเราจะไม่มีกำลังที่จะยึดมั่นพระเจ้าได้เลยนะถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์เองนะพี่น้องหนุนน้ำใจนะพี่น้องอ่านพระคัมภีร์เองทุกวันนะครับ อย่าอาศัยแต่การเฝ้าเดี่ยวอย่างนี้แล้วไม่อ่านพระคัมภีร์เองนะ อ่านพระคัมภีร์เองทุกวันนะครับพี่น้องจึงจะมีกำลัง ที่จะยึดมั่นและลี้ภัยในพระเจ้าและจะกลายเป็นคนที่ เที่ยงตรง ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาครับขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงสอนเรานะครับ ที่จริงแล้วพระองค์เองเป็นความสมบูรณ์ทุกอย่าง การช่วยกู้ การฟื้นฟูกลับสู่สภาพดี ความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ และการเป็นที่โดดเด่น ขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะสามารถยืนหยัด ทนทานต่อ อุบายต่างๆที่พยายามจะบอกเราว่าอย่าไปลี้ภัยในพระองค์หนีไปเหมือนกับนกหนีไปที่ภูเขาซะไปหาอย่างอื่นที่มันมั่นคงกว่านี้ แน่ใจกว่านี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่หลงกลกับคำเหล่านี้ ขอช่วยเราด้วยเถิดที่เราจะติดสนิทกับพระองค์เสมออ่านพระวจนะของพระองค์ทุกวันและประพฤติตาม เพื่อว่าชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยการเชื่อวางใจพระองค์และเชื่อฟังพระองค์ และเราจะกลายเป็นคนที่เที่ยงตรง และเราจะได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ กราบทูลในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็พี่น้องเองก็ได้รับพระพรจากรายการ Living Life ของ cgntv นะครับถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็สามารถแบ่งปันให้พี่น้องคนอื่นได้แล้วก็หากมีคอมเมนต์ใดๆอย่าได้ลังเลใจนะครับที่จะเขียนตอบสนองนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ